ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ช่องพี่อึกพามวล มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าคืนฝนตกครับ คืนฝนตกใหญ่ก็ได้ยินข่าวว่าไฟหมายกับไฟฟ้าเพิ่น ซ่อนฮวกครับพี่น้อง ซ่อนฮวกเขามาเมืองวิธีการซ่อนฮวกครับ เมืองว่าซ่อนฮวกครับนี่ครับ วิธีซ่อนฮวกครับพี่น้อง นี่ครับ ซ่อนฮวก วิธีซ่อนฮวกครับนี่ฮวกยังล่ะนี่ฟ้า
นี่ฮวกกบ
โอ้นี่ตัวใหญ่แต่ฮวกกบครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยครับ
สอนหม้อผมตัวนี้
ผ่านหมดนี่ละ
จังน้อยนี่ฝนตกอีก3 เดือนผมบ่ไต่เอาแม่นไปก้อนนี่
เต็มเลย
ลูกออดครับพี่น้องลูกออดครับนี่
เอาไปก้อนโพด
เพิ่นเอาไปเลี้ยงครับ
หาไปเลี้ยง
เพิ่นหาไปเลี้ยงครับพี่น้อง
เลี้ยงท้องนี่ยังหาเลี้ยง
เมืองครับนี่เพิ่นหาไปเลี้ยงครับเมืองครับ
สอนเลยแบบสวด
โอ้ยที่สอนครับนี่ครับสอนครับ เด็กน้อยเกิดใหญ่ๆรุ่นจิบหูจักสอนมาบุนี่ นี่ครับสอนครับสอนฮวกครับ นี่ฟ้าเพิ่นสอนฮวก
หน้าบ้านนี่แหละต่อหน้าบ้าน
นี่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง พุ่นน่ะได้ฮอดแมงหยังตะนี่
เสียไปแล้ว
แมงกันโซ่บ่ แมงกันโซ่ครับพี่น้อง
หากินง่ายเนาะ
โอ้เป็นตัวใหญ่ๆครับฮวกครับลูกออดครับฮวกกบครับ เพิ่นสิเปิดอันฟาร์มกบครับ เพิ่นสิเปิดฟาร์มกบครับ
เลี้ยงกบ
ไปเลี้ยงกบ
ปูเลี้ยงแป๊บเดียวใหญ่ตัวละ
ครับ
มันก็เต้นกับคนมันเป็นไง
บ่คืออีโม่บ่พี่ไหม
ครับดำๆมันก้นหน่อย
นี่ครับ ยังเมื่อคืนฝนตกครับ 2-3 มื้อแล้วครับฝนมัน โอ้พูดไม่อันพูดน้ำบวกน้องรถจอดนั่น เนี่ย หัวอึ้งบ่ก็อึ้งมันห้องอยู่เนาะมันขึ้นห้อง คือมาสอนได้พูดเนี่ยเดี๋ยวนี้คือมาสอนแต่อยู่หม่องนี้
มันก้อนแล้วแม่
บ่ โอ้ถ้าสอนหม่องเก่าก็ยังได้ดิโอ้ยครับพี่น้องครับ เกินยัวย่ายัวเลยครับ โอ้ เอาด่างลาก ด่างก็ลงมาได้อีกเนาะ
มันกระจอกกระแจก
มันอันนี้อยู่ติโอ้ยวิ่งก็เฮ็ดน้อยโพด สารเอาอยู่นี่บ่
วิ่งซื้อมาแต่บ้านเฮา
โอ้เอาเป็นสารเอาอยู่นี่วิ่งพญาอินบ่นี่ พญาอินก็บ่ย่างแล้ว จังซี่เด้พญาฟ้าบ่มี ครับ
ขนาดมันหน่อยกันหน่อยนี่มันจะขอน
คันน้ำฮ้อนนะมันหน่อยเลยแดดๆมันก็ตายดิ
มันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อนมันแดด
ขอน
นี่ครับคนคุ้มครับคนคุ้มงานครับโฟร์แมนเมื่อวานไปหากินปลาบ่หมานครับ
ปลาก็บ่ได้
หากินปลาบ่หมานเลยมันนี่มาหากิน กบกิน หัวครับ
โอ้บ้าน
มันก็ได้อยู่ตัวละเนาะได้บาทละ เป็น10พุ่นตัวนี้ ไอ้ยังคือใหญ่เถอะวะหัว
มันคือไข่บาง
เดี๋ยวพอมันเป็นขาเนี่ยใหญ่กว่านี้
แม่นบ่ เป็นขามันก็ไปน่ะประเทศนี้
ขาก็เต้นไปทั่วทีแล้ว <laughs> ส่วนมากสิได้ หมกเล่น
พุ่นกระสอนมันได้หมกพุ่นน่ะ นี่จะไปเลี้ยงบ่
อืม
เลี้ยง
โอ้ไปเลี้ยงโอ้ไปเลี้ยงครับจะไปเลี้ยงครับพี่น้อง อีก2 เดือน 3 เดือนบ่ได้อยากได้ ลูกซื้อกบน้อยไปเลี้ยงกันสนใจเลยครับอสมหมายฟาร์มครับ
เลี้ยง
ไปถ้าพูดมันบ่นี่บ่แม่ฟ้า
คอยสอนไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
บ่ มันน่ะไปว่าเป็นคือจังอันนี้เนาะคันมันเลียนหนีเลยเด้คันนั้นปลาเป็นปู พี่น้อง ซ่อนฮวกครับ ซ่อนฮวกนี่ล่ะผู้ใด เด็กน้อยเกิดใหญ่ในรุ่นเคย พ่อเคยเห็นบ่ครับนี่ครับวิธีซ่อนฮวกครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ครึ้มครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็ ฝนลิ้น กำลังเศร้ากันครับตกตั้งเมื่อวานแล้ว
ไปเสียบเบ็ดที่ข้าวว่านี่
เออ ไปเสียบ ไปเสียบใส่
คนละข้องของเขาว่า
เอายังล่ะไปเสียบเบ็ดกับบ่มี เอาเงี้ยนี่บ่
เออนี่
โอ้เสียดาย
จังเลยดิ
เสียดายฮวกบ่มีเบ็ด
เหมือนไปใส่กับบัวลอยกับบอกก่อนเลย
ปลาหยัง
ปลา
คอบ่
ปลากด
เออ
ปลากดไปกิน
ปลากดอยู่หันแล้วคักหนองใหญ่นั่น
นั่นแล้ว
ตุกข่อยว่านแหได้เท่าละสองสามตัวต่อมื้อนั้นมื้อนั้นล้าน
ใส่หยาเอานี่ไปเสียบ
คักเลยติ
จังเลยนี่
ครับพี่น้องครับ ลูกออดครับ ลูกออด
จักว่าสิว่าไปสอนมาแต่ไสสิว่า
อากาศดีครับมื้อนี้
หาเบ็ดก่อนยังสิพาไป
คือคนเออมีเบ็ดกัน
เบ็ดมันหนัก ใส่น้องใหญ่
น้องนี่เดี๋ยวเป็นไงฟ้าน้องน้อยนี่ดิ
แล้วมีปลากดอีกจังเลย
ปลากดกับน้องใหญ่แล้วก็ได้พักกันได้อยู่เนาะมื้อนั้นตัวตำแขนตัว ครับ สอนตะยุมันเก่าครับก็ได้อยู่ครับบาทละ นั่นก็ได้คือเก่าของเพิ่นอยู่คือเก่าอยู่นั่น บาทละห้าหกตัวบาทละ ตัวใหญ่อยู่ครับฮวกกบครับ ยามมื้อแลงก็นอนอยู่นี่แหละพี่น้อง ฟังมันเสียงฮ้องอยู่นี่แหละครับกินง่ายๆเลยครับหน้าบ้านเจ้าของนี่แหละครับนี่ กินไก่ดอกครับ ฝุ่นฟ้าก็ครึ้มมาอีกแล้วครับพี่น้อง
ได้หลายเติบเลย
โอ้ได้หลายแล้ว
ครับ
นี่แหละกำลัง
ที่ตัด
บ่
ตัดตาย
คีมหมุน ข่อยสิหมุนสกรู
ขี้มันไข่ข่วงอยู่นี่
บ่แม่นไข่ควงคีมกับคีม
อ๋อ ครับพี่น้อง
คีม
สอนหน่อยแท้
ข่อยสิเอาไอ้สกรู
ว่าสอนโดนๆเนี่ย
ข่อยสิหมุนใส่เพดาน
ไปยึดมา
ไปยึด
ได้ว่าล่ะมีฟ้า
หลัง
ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ตัวนี้ นี่มันแรงกับเขียดห้องครับ พี่น้อง ก็เขียดจักอึ่งครับ ฝนตก ครับ
ผมก็บ่ค่อยได้
จังสีเนี่ยบ่มีบ่หมวกจังสีเนี่ย หากินแบบบ้านๆครับพี่น้อง กินแบบบ้านๆครับ บ่มีแมงตักเต่าแมงอันนี้เนาะ กินแบบบ้านๆเฮาครับ เห็นมันเห็นหวนบ่ปลาฟ้าเลยมาสอน
ป้าเห็นมันเด่นเด็ดๆๆ
อ๋อ มาสอดติ
มาสอนกันนะ
ครับพี่น้อง สอนตัวอยู่หม่องเก่าก็ได้ครับ บัดละ 6-7 โต 4-5 โตครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ฮวกกบ
มันหลาย
โอ้ น้ำมันหน่อยติ
ฝนตกมาหัน
ตกเมื่อคืนนี่มันสิตกอีกแล้วนี่ มันคือมันพายุเข้าเฮืองใดบุนี่ ได้อยู่ครับ สอดไปได้ก็ได้ของเพิ่นอยู่ครับ บาทละ ตัวน้อยก็มีเนาะ ครับ
ให้มันออกขาแล้วก็ไปใส่ขวดเลี้ยง
บ่แม่นบ่เขาใส่ขวดบ่แม่นบ่
เออ เขาใส่ขวดเลี้ยง
ใส่ขวดแล้วก็ใส่หัวอาหารเนาะ
เออ หัวอาหารขวดใส่
ครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องพี่อึกพาม่วนในเด้อ เออ ถืกแต่อยู่หม่องนี้ติ ครับ สอนฮวกครับพี่น้อง ฝนตก ลูกออด
กบคักๆ กบคักๆ มันใหญ่
บ่ได้ฮ้องเลย
บ้านข่อย
เมื่อคืนบ่ได้ฮ้องเลย เมื่อคืนนี่บ่ได้ยินเสียงฮ้องเลย เอาไปกินหมดแล้วคือใดบุนี่กบ
ในหมู่บ้านข่อยก็เฮ็ด
บ่มีเสียงฮ้อง เออ ทุกเทื่อได้ยินเสียงฮ้องอยู่
โลละ 200 ว่าซั่น
โอ้200 300ไก่เขาเจ้าไปโทษแท้สิได้เป็นโล
อุ้ยเขาเจะเฮ็ดเป็น หมด ทุ่งนาน่ะเขาเฮ็ดนาอ้ยู่
โอ โอ้ยฟาร์มเลยติ
เขาแล้วเว้ย
นา 15ไร่นี่
อืม
เขาเห็นหมดเลยเนี่ย
เฮ็ดเขาแค่4ไร่กินนอกนั้นเลี้ยงนี่หมด
อืม เลี้ยงฮวกนี่ติ
เออเฮ็ดเป็นฟาร์มเหมือนเอา
อืม
ลงไงนี่มาเบิดเบิ่งมาเขาทาง
นิกกี้ฟางกบสกลนครนา15ไร่มันเฮ็ด
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
เขาแค่ 4โลแค่4ไร่
นี่ครับผอ.เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นสกลนครสว่างแดนดินหม่องบ้านนายฮ้อยเคียนหมดแล้วครับ เพิ่นว่าเลี้ยง ฮวกหมดเลยครับเพิ่นว่าติดต่อได้ครับ โลละ300ครับนี่เพิ่นว่า
นิกกี้ฟาร์มกบเพิ่นว่า
เออนิกกี้ฟาร์มกบนี่แหละครับ
เออไปก่อน
ผอ.เพิ่นมาตั้งแต่สว่างแดนดินครับเพิ่นจะเอางัวเอาควายมาฆ่าเพิ่นว่านายฮ้อย <laughs> นี่ครับหากิน กลางเมืองนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อยู่น้ำ เมืองก็มีกันครับนี่ กลางเมืองกลางเฮ้ย
เบิดละมั้ง
มันได้บ่
ว่าให้น้ำมันแห้งก่อน
ตรงให้น้ำมันนี่ก็มันสิแห้งบ่มันสิตกมาอีกอยู่มื้อแลงนี่
ตกมาอีกอยู่เตี้ย
ตกแล้วมันครึ้มอยู่นี่เนาะ พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พามวลนำเด้อคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ